สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ชาติแรกของโลก สกอตแลนด์ ประกาศกฎหมายให้ผู้หญิงใช้ผ้าอนามัยฟรีไม่ต้องจ่ายเงิน รัฐสภาสกอตแลนด์ผ่านร่างกฎหมายให้ประชาชนใช้ผ้าอนามัยฟรีเป็นประเทศแรกของโลก เพื่อแก้ปัญหาภาวะที่เด็กสาวฐานะยากจน ไม่มีเงินพอซื้อผ้าอนามัย ซึ่งผ้าอนามัยนั้นนะครับ ถือเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่า รัฐสภาสกอตแลนด์มีมติผ่านร่างกฎหมาย ผลิตภัณฑ์สำหรับสตรีช่วงมีประจำเดือน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงผ้าอนามัยทั้งแบบแผ่นและแบบสอด ที่จะมีวางให้หยิบใช้ได้ฟรีทั่วประเทศเป็นประเทศแรกของโลก โดยร่างกฎหมายนี้นะครับ มีการกำหนดให้มีการจัดวางผ้าอนามัยฟรีไว้ตามอาคาร โรงเรียน และมหาวิทยาลัย เพื่อแก้ปัญหา period poverty หรือความยากจนที่ทำให้เด็กสาวจำนวนมาก ไม่มีเงินพอซื้อสินค้าอย่างผ้าอนามัย ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนกว่า 10 ปอนด์หรือว่าประมาณ 500 บาท โดยมีการประเมินอีกนะครับว่า ร่างกฎหมายฉบับนี้ต้องใช้งบประมาณต่อปีอยู่ที่ 8.7 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 3,520 ล้านบาท ในปี 2565 ด้านนางโมนิก้า เลนนอน สมาชิกสภานิติบัญญัติ ผู้เสนอร่างกฎหมายนี้ต่อสภาเปิดเผยว่า ร่างกฎหมายฉบับนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากสภาการค้า องค์กรเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรี และหน่วยงานการกุศลต่างๆ และเชื่อว่าปัญหาคนยากจนไม่มีเงินซื้อผ้าอนามัยจะหมดไป ในส่วนขององค์กร Plan International UK เปิดเผยผลสำรวจในปี 2060 พบว่ามีผู้หญิงฐานะยากจน 20% ในอังกฤษ และมีเด็กสาว 1 ใน 10 ไม่มีเงินซื้อผ้าอนามัย บางคนต้องใช้เสื้อผ้าเก่ามาซับเลือดประจำเดือน ผลสำรวจยังระบุอีกนะครับว่า เด็กสาวอายุ 14 ถึง 21 ปีจำนวนกว่าครึ่งยอมขาดเรียน เพราะอายเพื่อนในช่วงที่มีประจำเดือน เมื่อปี 2561 รัฐบาลสกอตแลนด์ใช้งบประมาณ 5.2 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 210 ล้านบาท ช่วยเหลือให้เด็กสาวในโรงเรียน วิทยาลัย และมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศ เข้าถึงผ้าอนามัยฟรี และในปีต่อมา 2562 ก็ลงทุนงบประมาณเพิ่มอีก 4 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 162 ล้านบาท จัดหาผ้าอนามัยไปวางให้ประชาชนทั่วไปใช้ฟรี โดยจัดไว้ให้ตามห้องสมุด และศูนย์สันทนาการต่างๆ ทั่วประเทศ ขณะที่เมื่อปีที่แล้ว รัฐบาลอังกฤษและนิวซีแลนด์ ประกาศโครงการนำร่อง ให้นักเรียนนักศึกษาใช้ผ้าอนามัยฟรีทั่วประเทศแล้วด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก CNN และ Reuters หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ